สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เลขนี้ต้องเข้า บ้านมหาอึดรอดน้ำท่วมหาดใหญ่ เตรียมปัง 1 ธ ค นี้ ใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ธันวาคม คอหวยทั่วประเทศต่างเร่งตามหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคัก ล่าสุดมีประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างในสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับบ้านที่ถูกขนานนามว่า บ้านหลังเดียวที่น้ำไม่ท่วมในหาดใหญ่ ซึ่งกลายเป็นที่สนใจอย่างมากทั้งในเชิงวิศวกรรมการสร้างบ้าน และในมุมของคอเสี่ยงโชค บ้านหลังนี้เป็นของนายวิชาฤทธิ์ อายุ 30 ปี ประธานหมู่บ้านปุณณกัณฑ์ คอนเนค อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยช่วงสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา บ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่ต่างได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่บ้านของนายวิชาฤทธิ์กลับรอดปลอดภัย น้ำไม่สามารถเข้าท่วมภายในตัวบ้านได้เลย ทำให้หลายคนยกให้เป็นบ้านตัวอย่าง ที่มีการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังเรื่องราวเผยแพร่ออกไป ชาวบ้านและคนบนโลกออนไลน์ต่างชื่นชมการออกแบบ และการวางระบบป้องกันน้ำของบ้านหลังนี้ แต่ขณะเดียวกัน คอหวยก็ไม่พลาดจนถึงขั้นแห่ถามหาบ้านเลขที่ เพื่อใช้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ ล่าสุดพบว่าบ้านดังกล่าวมีเลขที่ 63/38 ซึ่งถูกจับตามองอย่างหนัก เพราะเป็นตัวเลขที่มีความหมายดีในเชิงความเชื่อของหลายคน อีกทั้งยังถูกพูดถึงต่อเนื่องในกลุ่มนักเสี่ยงโชคว่า อาจเป็นหนึ่งในเลขเด่นของงวดวันที่ 1 ธันวาคมนี้ สำหรับเลข 63 และ 38 รวมถึงเลขชุดผสมอย่าง 638 363 833
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ